ในบ้านของเรามีของใช้หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยโดยตรง แต่กลับถูกมองข้ามบ่อยครั้ง หนึ่งในนั้นคือถังขยะ หลายคนให้ความสำคัญกับการเลือกขนาดถังขยะ การแยกประเภทขยะ หรือแม้แต่ชนิดของถุงที่ใช้รองขยะ แต่กลับไม่เคยใส่ใจว่า วางถังขยะไว้ตรงไหน จึงจะปลอดภัยและถูกสุขลักษณะมากที่สุด ตำแหน่งที่วางถังขยะอาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันสามารถส่งผลต่อสุขภาพของคนทั้งบ้านได้อย่างคาดไม่ถึง ถ้าวางไว้ผิดที่ไม่เพียงแค่เรื่องกลิ่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสะสมของเชื้อโรค การแพร่กระจายของแบคทีเรีย และอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง หรือสัตว์พาหะเช่น แมลงวัน หนู หรือแม้แต่มดได้เลยทีเดียว ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ถังขยะในบ้านมีหลายประเภท ทั้งถังขยะในครัว ถังในห้องน้ำ ถังในห้องนอน หรือแม้แต่ถังขยะเล็กๆ ที่วางไว้ข้างโต๊ะทำงาน แต่ละจุดมีความเสี่ยงต่อการสะสมเชื้อโรคต่างกันไป และจำเป็นต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งาน เริ่มจากจุดที่ไม่ควรวางถังขยะเป็นอันดับแรก หนึ่งในตำแหน่งที่พบบ่อยมากคือ ใกล้พื้นที่เตรียมอาหาร เช่น ข้างเขียง ใต้โต๊ะครัว หรือแม้แต่ชิดผนังด้านข้างเตาแก๊ส แม้จะสะดวกต่อการทิ้งเศษผักหรือเปลือกไข่ตอนทำกับข้าว แต่บริเวณนี้ถือเป็นจุดเสี่ยงสูง เพราะเมื่อมีการเปิดฝาถัง หรือวางของทับลงไป เชื้อโรคและกลิ่นจะฟุ้งกระจายไปปนเปื้อนวัตถุดิบ หรือเครื่องครัวที่อยู่ใกล้เคียงโดยไม่รู้ตัว ตำแหน่งถัดมาที่หลายคนชอบวางคือ ใต้ซิงค์ล้างจาน เพราะเป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องโชว์ถังขยะให้คนเห็น และเหมือนเป็นมุมทิ้งขยะธรรมชาติของบ้าน แต่รู้หรือไม่ว่า ใต้ซิงค์เป็นพื้นที่ที่มักอับชื้น มีความชื้นสะสมจากการใช้น้ำบ่อย และบางครั้งอาจมีท่อรั่วซึมโดยไม่รู้ตัว เมื่อรวมกับความอับจากการปิดตู้ และความร้อนจากห้องครัว จึงกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และกลิ่นเหม็นได้ง่ายมาก ยิ่งถ้าไม่มีระบบระบายอากาศ หรือถังขยะไม่มีฝาปิดที่แน่นหนา ความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้นหลายเท่า บางบ้านอาจเลือกวางถังขยะติดกับประตูระเบียงหรือหน้าต่าง เพื่อให้อากาศถ่ายเทและลดกลิ่น แต่นั่นอาจเปิดโอกาสให้แมลงวัน หรือสัตว์ภายนอกเข้ามาใกล้ได้ง่าย เพราะกลิ่นขยะเป็นตัวล่อชั้นดี และอาจทำให้เกิดการปนเปื้อนย้อนกลับจากภายนอกเข้ามาภายในบ้าน ในห้องนอนหลายคนใช้ถังขยะเล็กสำหรับใส่กระดาษทิชชู่ หรือของแห้ง ซึ่งหากใช้อย่างเหมาะสม และไม่มีขยะเปียกก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าบังเอิญใส่ขยะเปียกเข้าไป เช่น เศษอาหารจากของว่างตอนดึก หรือทิ้งถุงขนมที่ยังมีเศษข้างใน ก็อาจก่อให้เกิดกลิ่นและเชื้อแบคทีเรียได้ทันที โดยเฉพาะในห้องนอนที่มีอากาศปิด ไม่มีการถ่ายเทเหมือนห้องอื่น ห้องน้ำก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายบ้านมีถังขยะสำหรับทิ้งกระดาษชำระหรือผ้าอนามัย แต่ถ้าวางไว้ใกล้โถส้วม หรือใกล้พื้นมากเกินไป อาจทำให้ถังขยะรับละอองจากการกดชักโครก หรือไอน้ำที่ปะปนเชื้อโรคจากพื้นได้โดยตรง แนะนำให้ใช้ถังขยะที่มีฝาปิดแน่น และวางให้พ้นระยะจากโถส้วมอย่างน้อยครึ่งเมตร เพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อน แล้วถังขยะควรวางไว้ตรงไหนจึงจะปลอดภัยที่สุด ในครัวควรวางถังขยะไว้ในจุดที่ใกล้มือแต่ห่างจากอาหาร เช่น ใกล้ประตูครัว หรือมุมที่ไม่ใช่พื้นที่ใช้งานโดยตรง ไม่ควรวางใต้โต๊ะเตรียมอาหาร หรือใกล้เตาแก๊ส ถ้าเป็นไปได้ควรวางถังขยะติดกำแพงหรือริมหน้าต่างที่มีลมผ่าน เพื่อให้อากาศระบายได้ดี ใช้ถังที่มีฝาปิดแน่น และควรเป็นแบบเหยียบเปิดหรือเซ็นเซอร์อัตโนมัติ เพื่อไม่ต้องใช้มือสัมผัส ในห้องน้ำควรใช้ถังขยะขนาดเล็กที่มีฝาปิดแน่น และวางบนชั้น หรือวางให้ห่างจากโถส้วมอย่างน้อย 50 เซนติเมตร หากมีเด็กเล็กในบ้าน ควรเลือกถังที่ล็อกฝาได้ หรือวางในตำแหน่งที่เด็กเอื้อมไม่ถึง เพื่อป้องกันการสัมผัสสิ่งปนเปื้อน ในห้องนอน ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรมีถังขยะเลย แต่ถ้าจำเป็นให้เลือกถังแห้งเท่านั้น ห้ามทิ้งขยะเปียก และต้องเททิ้งทุกวัน อย่าวางไว้ชิดหัวเตียง หรือบริเวณที่อากาศไม่ถ่ายเท เช่น ใต้โต๊ะหรือมุมอับ ในห้องทำงานหรือมุมอ่านหนังสือ ถังขยะอาจดูเหมือนไม่มีผล แต่หากวางใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ระบายอากาศ เช่น พัดลมหรือแอร์ อาจทำให้กลิ่นและละอองจากขยะกระจายสู่ห้องได้ง่ายโดยไม่รู้ตัว ข้อควรจำเพิ่มเติมคือ ถังขยะทุกใบควรล้างอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ควรใช้ถุงขยะที่ขนาดพอดี ไม่เล็กเกินจนล้น ไม่ใหญ่เกินจนยับยุยี่ด้านนอก ไม่ควรทิ้งขยะอาหารเปียกค้างคืน ถ้าทำอาหารทุกวันควรเททิ้งวันต่อวัน ถังขยะไม่ควรเต็มเกินระดับ เพราะจะเปิดฝาไม่สนิท และกลิ่นจะระบายออกมาตลอดเวลาหมั่นตรวจใต้ถังขยะว่ามีของเหลวรั่วซึมหรือเปล่า เพราะนั่นคือแหล่งเพาะแบคทีเรียที่สำคัญที่สุด บางบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงควรระวังเป็นพิเศษ เพราะแมวหรือสุนัขอาจเล่นหรือคุ้ยขยะได้ง่าย การใช้ถังที่มีฝาล็อก หรือวางไว้ในตู้ปิดเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า ทั้งหมดนี้อาจดูเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อย แต่การจัดการขยะอย่างถูกต้องคือหนึ่งในกุญแจสำคัญของสุขภาพบ้านที่ดี เพราะขยะคือสิ่งที่เราสะสมทุกวัน ถ้าเราจัดการไม่ถูกที่ มันจะกลับมาทำร้ายเราทุกวันเหมือนกัน แล้วคุณล่ะ ตอนนี้ถังขยะที่บ้านคุณวางอยู่ตรงไหน ลองสำรวจดูใหม่อีกครั้ง แล้วคุณอาจพบว่าจุดเล็กๆ แบบนี้มีผลมากกว่าที่คิด ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ มีนาอยากให้คุณรู้ทุกเรื่องที่ทำให้บ้านปลอดภัยขึ้น แบบเข้าใจง่ายที่สุด